สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเข้าประเด็นลาวกับอีสานต่อนะครับว่ามันคนละเรื่องกันยังไงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาแจกแจงครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำอีสานกับลาวนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะครับมันขาดกันมายาวนานมากนะครับไอ้บ้าไอ้บอไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้ห้อยไอ้โหนนะครับที่อยู่ลาวนะครับหมายที่ตั้งตัวเองเป็นนักวิชาการหมายเป็นคนของรัฐบาลนะครับมีตำแหน่งนะครับหมายมาพูดว่าอีสานเนี่ยเป็นของลาวต้องเอาคืนนะครับเลอะเทอะไอ้บ้านะครับประสาทอ่อนในพวกนี้นะครับเก็บสวยรีดไถชาวบ้านเขาจนหลอนปัญญาอ่อนไปเลยนะครับไอ้นี่มันน่าจะสงสัยน่าจะเวรกรรมนะครับเพื่อนๆประสาทอ่อนไปหมดนะครับอีสานนะครับกับลาวนะครับมันแตกกันตั้งแต่สมัยสยามนะครับรัชกาลที่5ครับเมื่อก่อนมันเป็นแผ่นดินเดียวกันครับช่วงสมัยรัชกาลที่1นะครับแถวนี้ทั้งหมดเรียกเสียมนะครับแต่ไม่รู้พูดกันยังไงเพี้ยนเป็นสยามอ้าวสยามก็สยามเข้าใจว่าอย่างนั้นก็แหละแอดมินก็ไม่อยากจะบอกหรอกครับว่าจริงๆมันมีฝรั่งนะครับในช่วงนั้นเขาเรียกไซแอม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 คนไทยคนต่างจังหวัดชาวบ้านก็ฟังไม่รู้เรื่องครับเขาก็เลยเรียกสยามนะครับ แต่ว่าในหลวงเนี่ยกับเชื้อพระวงศ์เนี่ยท่านเขียนชื่อประเทศถูกครับท่านเขียนว่าเสียมครับอ่านยังไงแอดมินก็อ่านว่าเสียมยังอ่านว่าสยามไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีวายงง <laughs> แล้วคราวนี้นะครับนี่เป็นงานวิจัยของแอดนะครับมาชี้ชัดจัดประเด็นเลยนะครับเพื่อนๆว่าทำไมมันถึงแตกแยกกันนะครับสมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านเสียแผ่นดินนะครับท่านโกรธแค้นฝรั่งเศสมากครับท่านเช็คสำมะโนครัวทั่วประเทศนะครับอันนี้มีบันทึกแน่นอนชัดเจนครับภาคอีสานเนี่ยมีประมาณ 1 ล้านคนครับแล้วก็ภาคกลางนะครับทั้งหมดนะครับจนสุดเลยนะครับ2ล้านคนครับเหนือล้านคนครับใต้ก็ประมาณล้านคนนะครับอันนี้เบ็ดเสร็จประชากรรวมเนี่ยประมาณ 5 ล้านกว่าไม่ถึง 6 ล้านครับเพื่อนๆเสียไปทางลาวเนี่ยประมาณล้านกว่าคนครับแล้วก็เสียกัมพูชาไปประมาณเกือบ 2 ล้านคนครับเพื่อนๆคราวนี้พอเราเสียดินแดนตรงนี้ไปนะครับเพื่อนๆฟังนะครับในหลวงรัชกาลที่5นะครับท่านคิดวิธีแก้ไขครับว่าจะทำยังไงให้ในอนาคตเนี่ยเรามีกำลังมากพอที่จะต่อต้านกองทัพฝรั่งเศสและก็อังกฤษแล้วก็เอาดินแดนคืนให้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับสามารถเอาไปโต้แย้งกับลาวได้เลยนะครับไอ้พวกลาวตากผ้านะครับไอ้พวกลาวเวียดนามนะครับแหมขอด่ามาหน่อยนะครับไอ้พวกเวรเลวระยำตำบอนนะครับแหมในหลวงท่านประกาศให้ประชาชนเลิกทาสครับและรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าหลังจากนั้นไม่นานท่านก็ประกาศให้ประชาชนมีลูกมากครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ให้ท้าว่าทำไมประชากรของประเทศไทยถึงเติบโตภายในระยะเวลาไม่ถึง200 ปี 60 ล้านคนครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นสาเหตุที่ไม่มีใครรู้นะครับเดี๋ยวบางคนก็โต้แย้งอีกเฮ้ยแล้วเรามีเชื้อสายพระเจ้าแผ่นดินตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะครับในอดีตตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับเพื่อนๆเรามีกษัตริย์ปกครองอยุธยานะครับพอเขามีลูกหลานเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะส่งไปแต่งงานกับเจ้าเมืองตามหัวเมืองต่างๆครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะให้ไปครองเมืองครับเมืองตรงไหนก็ช่างเขาจะให้ไปครองครับเช่นเดียวกันครับในสมัยสยามนะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5นะครับก่อนจะเสียนะครับก่อนจะเสียฝั่งลาวไปนะครับ เขาก็มีลูกหลานครับตั้งแต่รัชกาลที่1ตั้งแต่พระเจ้ากรุงธนนะครับก็มีลูกหลานพอมีลูกหลานครับสมมติตระกูลหนึ่งเนี่ยมีลูกหลานพันกว่าคนเนี่ยเขาก็กระจายไปครับส่งลูกสาวไปแต่งงานกับเมืองนั้นเมืองนี้ส่งผู้ชายไปครองเมืองนั้นเมืองนี้นะครับและจะยกตัวอย่างครับอย่างจังหวัดโคราชนะครับหรือเมืองโคราชในอดีตนะครับพอเจ้าเมืองนะครับเขามีลูกมีหลานทัก300-400 คนเนี่ยครับเขาก็กระจายอำนาจครับในโคราชครับเขาก็ส่งไปอยู่แถวโน้นสูงมั่งโน้นต่ำมั่งอะไรบ้างไงครับอันนี้แอดมินเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเขาก็จะส่งไปครับสมมุติตรงหมู่บ้านนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับครอบครัวเดียวนะครับมีที่หนึ่งลองถามปู่ย่าตายายได้นะครับว่าชวดมีที่เท่าไหร่ครับ300-400 500 ไร่ครับไม่ธรรมดาครับบางคนเป็นพันไร่ครับเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนั้นนะครับมี2เมีย3เมียครับเพราะว่าเขาเป็นเชื้อสายมานี่ใช่ไหมเขาก็มีบ่าวมีไพร่นะครับในอดีตนะครับยังไม่เลิกทาสนะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ตั้งแต่พระเจ้ากรุงธนมาถึงรัชกาลที่5นะครับช่วงต้นนะครับยังไม่มีการเลิกทาสนะครับเขาก็มีบ่าวไพร่มีเมียเยอะครับแล้วทุกคนแล้วก็มีลูกมีหลานครับมีลูกมีหลานปุ๊บพอในหลวงรัชกาลที่5ท่านประกาศเลิกทาสนะครับบ้านอ่ะมันก็กลายเป็นแตกครับแบ่งที่แบ่งนาครับเพื่อนเราสังเกตได้นะครับอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนยืนยันได้นะครับที่แอดมินวิเคราะห์นะครับหมู่บ้านนั้นนะครับเพื่อนๆอยู่หมู่บ้านไหนสังเกตได้นะครับจะเป็นเหล่าเดียวกันหมดเลยครับมาจากโคตรเหง้าเดียวกันหมดเลยครับ นี่นะครับเป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าที่บอกว่าลาวกับอีสานเนี่ยหรือว่าประเทศไทยเนี่ยมันขาดจากกันครับเพราะลาวเนี่ยมันไปผสมเวียดนามครับเพื่อนๆไทยเนี่ยมันยังผสมกันกับมีเชื้อสายกษัตริย์ครับเป็นลูกเป็นหลานทั้งนั้นแหละครับพวกเราอ่ะถ้าเกิดใครเคยได้ยินในหลวงรัชกาลที่9ท่านตอบสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงหลุดพ้นจากคอมมิวนิสต์นะครับท่านก็บอกว่าทุกคนเป็นลูกเป็นหลานหมดครับเห็นไหมครับเพื่อนๆกษัตริย์ไม่เคยแยกประชาชนออกนะครับแหมอันนี้เพื่อนๆควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับเราเป็นลูกเป็นหลานท่านครับดูไม่ยากครับเพื่อนๆรู้ไหมว่ากษัตริย์ไทยแต่ละพระองค์ที่มาเลยเนี่ยโอ้สมัยก่อนนี่นางสนมนี่มาจากโอ้โหหลายประเทศเลยครับเพื่อนๆมาเขามาแบบพ่อค้ามาหรือว่านักทูตเจรจานี่เขาจะมีนางสนมมาด้วยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาเอามาสื่องานข่าวครับเขาก็มาถวายครับให้เป็นนางสนมอะไรอย่างนี้นะครับประเทศไทยก็จะมีครับคนไทยจะหน้าตาดีนะครับจะไม่เหมือนคนอื่นในภูมิภาคเลยนะครับโอ้มีทั้งชาวเปอร์เซียเข้ามานะครับมีชาวยุโรปเนี่ยครับเขาเข้ามาครับแบบมีนะประเทศไหนที่เข้ามาเจรจาค้าขายมาเป็นพันธมิตรมาติดต่อร่วมกันเขาต้องมีนางสนมมามอบให้ครับมันเป็นพิธีเป็นธรรมเนียมโบราณนะครับเป็นของทุกประเทศอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะครับอย่าไปคิดอะไรที่มันเกินเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราต้องเข้าใจวัฒนธรรมในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เช่นเดียวกันครับกษัตริย์เขาก็จะตอบแทนครับด้วยนางสนมไทยครับเมื่อท่านพอพระทัยนะครับแบบกับเจรจาค้าขายกันดีตกลงกันดีมีผลงานดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะตอบแทนด้วยนางสนมนะครับเขาก็จะมอบให้ครับ1ก็เพื่อประโยชน์การข่าวเลยครับ2ก็ผูกมิตรไมตรีเพื่อแสดงความจริงใจต่อกันครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆครับคนไทยทุกคนจะมี DNA เชื้อสายพระมหากษัตริย์เลยครับพวกเราหน้าตาเหมือนท่านเหมือนพระองค์เลยครับเพื่อนๆสังเกตได้ครับไปลองดูพระบรมฉายาลักษณ์นะครับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับมาจนถึงองค์ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆลองดูสังเกตนะครับเราจะมีลักษณะที่คล้ายกันหมดเลยครับ ว่าใครจะคล้ายไปทางไหนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตเหล่าดูนะครับลองดูได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆคนไทยจะหน้าตาดีที่สุดในภูมิภาคนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตได้เลยครับหน้าตาดีผิวพรรณดีเพราะเรามีเชื้อสายมาจากลูกหลานของพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทั้งนั้นแหละครับและมีอีกสิ่งหนึ่งครับเพื่อนๆที่ยืนยันได้ดีครับคนไทยนี่แปลกครับถ้าผสมกับประเทศไหนหน้าตาดีหมดเลยครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนิโกนะครับอันนี้พูดถึงว่าถ้าผสมกับประเทศไหนก็ช่างนะครับไปญี่ปุ่นนี้ผสมกับญี่ปุ่นนะครับออกมาโอ้โหหน้าตาดีดีกว่าคนญี่ปุ่นอีกครับเพื่อนๆผสมกับยุโรปนี่ยิ่งชัดเจนครับไปเจอเกาหลีบ้างไปเจอชาวเปอร์เซียอย่างเงี้ยครับหน้าตาดีเลยครับไม่ธรรมดานะครับหน้าตาแบบพิเศษเลยครับ บอกเลยนะครับแต่เพื่อนๆในภูมิภาคเนี่ยลองไปผสมนี่ครับไม่เหมือนกันครับจะคนละอย่างกันกับเราเลยครับเพราะสายเลือดในสยามของเขาอ่ะมีน้อยลงแล้วครับแต่ประเทศไทยเนี่ยจากในหลวงรัชกาลที่ 5 ประกาศ ให้เลิกทาสแล้วก็ประกาศให้แม่ทุกคนมีลูกมากแต่วันนั้นนะครับวันนี้ก็70 ล้านคนแล้วนะครับและก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวเนื่องกันครับสามารถเป็นหลักฐานยืนยันได้ครับวันแม่แห่งชาติครับสมัยก่อนนะครับถ้าใครมีลูกมากนะครับก็จะได้รับพระราชทานนะครับว่าเป็นแม่แห่งชาตินะครับอันนี้ก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตได้ครับว่าทำไมแอดมินเนี่ยย้ำนักย้ำหนาให้ภาคภูมิใจนะครับในความเป็นชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ของประเทศเรานะครับในความภูมิใจในความเป็นไทยนะครับเพราะมันมีที่ไปที่มาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเปิดใจฟังนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าแอดมินพูดถูกเลยครับลองไปถามในหมู่บ้านได้เลยครับลองดูลองมองมันหมู่บ้านได้เลยครับหมู่บ้านที่เพื่อนๆอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับต่างจังหวัดนะครับที่ว่าทำไมถึงไม่นับกรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแหล่งศูนย์รวมจากทุกๆหมู่บ้านนะครับจากทุกๆเชื้อสายเนี่ยเข้ามารวมกันนะครับใน5จังหวัด6จังหวัดในกรุงเทพเนี่ยนะครับเนี่ยภาคกลางทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นชลบุรีแล้วครับเพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ครับแล้วก็ภูเก็ตอย่างเงี้ยเป็นเมืองใหญ่ครับเมืองแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปรวมกันมันก็จะมีจากหลายสาขาครับแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นพื้นที่ธรรมดาชนบทอยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตได้เลยครับเครือญาติกันทั้งนั้นแหละครับเพื่อนแอดมินพูดไม่มีโกหกหรอกครับเรื่องจริงครับช่วยของช่วยนี่ได้รับพระราชทานที่ดินมาแล้วครับแล้วก็มาแบ่งย่อยเล็กย่อยน้อยให้ลูกให้หลานครับเพื่อนๆมาอ้าวแล้วบางคนถามเพื่อนเฮ้ยแอดมินมันมีมวลชนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วไม่อธิบายเหรออะไรอย่างงี้อันนี้แอดมินอ่ะขออนุญาตไม่ตำหนิมวลชนของแต่ละสีนะครับที่เข้ามานะครับอาจจะมีสีที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับเพราะมวลชนอ่ะมันไม่รู้เรื่องหรอกครับบอกตรงมันผิดที่ไอ้ผู้นำไอ้ผู้ก่อการเงี้ยไอ้ผู้นำม็อบเงี้ยครับมันชอบไปสอดแทรกเนื้อหานะครับความชิงชังความโกรธแค้นครับเพราะอะไรครับเพื่อนๆมันอยากได้อำนาจแอดมินถึงด่านักการเมืองนะครับบางคนน่ะที่แอดมินด่าว่าไอ้นักการเมืองเลวระยำกับไอ้นายทุนน่ะหน้าเลือดบางคนนะครับที่มันร่ำรวยแล้วมันไม่รู้จักพอประมาณไม่รู้จักจะแบ่งสรรปันส่วนนะครับเพื่อนๆที่มันชอบไปแทรกแซงการเมืองชอบไปสนับสนุนการเมืองเพื่อจะได้ผลประโยชน์จากธุรกิจของตัวเองเงี้ยหลายๆอย่างอะครับแหมที่แอดมินด่างี้บางคนไม่รู้หาเอ้ยแอดมินมึงมีนะครับมี 2-3 คอมเมนต์นะครับแอดมินมึงสีไหนเนี่ยสรุปเนี่ยมึงแบ่งฝ่ายแบ่งฝักแบ่งพวกไม่ใช่เวลาด่าฟังก็ฟังไม่จบครับฟังนิดหน่อยก็มาตีประเมินแอดมินลบคอมเมนต์เลยครับเพราะว่าถือว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฟังช่องเราแล้วก็ช่วยนะครับไม่ต้องเข้ามาฟังหรอกครับแหมแอดมินไม่ได้ละไม่ได้เชิญนะครับไล่ครับ <laughs> แหมกูไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยกูทำอะไรนะแอดมินทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้ครับแอดมินจะยกไว้เลยครับทหารแล้วก็เบื้องบนแอดมินบอกเลยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับมันมีที่มาที่ไปครับเพื่อนๆมันมีแหล่งมันมีเรื่องราวมากมายเลยครับที่เพื่อนๆไม่รู้นะครับว่า มีผู้ที่แบบรักประเทศชาติมากรักประชาชนมากนะครับปิดทองหลังพระนะครับอย่างทหารเนี้ยเขาทำอะไรเพื่อนๆไม่รู้หรอกครับเขาอยู่ชายแดนอ่ะคนไม่รู้พวกเราอยู่สบายครับเขานอนคิดถึงเมียบางทีอ่ะ ไม่ได้นะครับไม่เหมือนเรานะครับแหมจะไปตอนไหนก็ได้นะครับอันนี้บอกก่อนนะครับนั่นเขาคือผู้เสียสละไม่ใช่ตัวเขานะครับพ่อแม่เขาอีกครับ ลูกเขาอีกครับเมียเขาอีกครับเขาไปยืนถ้าเขาตายตรงนั้นแหละครับแล้วใครจะดูแลคนพวกนี้ล่ะครับเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆแอดมินถึงบอกว่าบางคนอ่ะไม่รู้หรอกครับเด็กบางทีมันไม่รู้ครับเราต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนครับธรรมดาวัยรุ่นอ่ะรุ่นพี่พามาก็มาแหมอาจารย์พามาก็มาครับเอาตรงๆใช้แค่คำว่าอาวุโสกว่าผู้ใหญ่กว่าน่าเชื่อถือกว่าเฉยๆแล้วจริงๆมีอะไรล่ะครับไปสอดแทรกเรื่องเลวระยำครับและคราวนี้มันมีไอ้กลุ่มที่มันอพยพมาครับเพื่อนๆอพยพประเทศไทยนี่เป็นแหล่งอพยพมาหลายปีนะครับลาวมั่งเขมรมั่งเวียดนามมั่งพม่ามั่งอพยพมาเรื่อยๆแหละครับมาทุกปีไม่ใช่เพิ่งจะมานะครับมากันยาวนานเป็นร้อยปีแล้วครับถ้าเพื่อนๆไปดูเนี่ยจะมีเชื้อสายอพยพมาเรื่อยๆแหละครับจีนมั่งอะไรมั่งครับเสร็จปุ๊บพอมาถึงตอนแรกก็มาลำบากพอเริ่มมีเริ่มอะไรหน่อยคราวนี้ฝักใฝ่ครับอยู่ๆก็ไปฝักใฝ่ไอ้ประเทศที่ไม่มีไม่ให้ข้าวกินไม่ให้พ่อให้แม่มันอยู่ได้นะครับไล่ยิงปู่ย่าไล่ยิงตาชวดมันมานะครับอยู่ๆก็มาจะมาเปลี่ยนระบอบการปกครองแล้วก็สอดแทรกเอาไอ้เด็กเอาประชาชนเนี่ยเอาเยาวชนเนี่ยมาเรื่องการศึกษาบ้างมาเรื่องอะไรบ้างไอ้แหมแอดมินไม่อยากจะพูดเลยครับแหมไหลเข้ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ <laughs> แหมแต่ถามว่าเด็กๆมันรู้ไหมมันไม่รู้ครับมันแค่อยากเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับการเมืองคุณก็มุ่งไปที่การศึกษาสิแอดมินก็สนับสนุนนะเพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันเนี้ยมันไม่ทันยุคครับมันไม่ทันโลกอันนี้บอกก่อนนะครับต้องขอโทษด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรที่มันจะไปวุ่นวายกับเรื่องการเมืองอะไรครับเพราะคุณก็มุ่งไปที่การศึกษาแต่พวกนี้มั่วไปหมดเลยครับมากันหมดเลยครับเอามาทุกเผ่าเลยครับเดี๋ยวหลุดเข้าประเด็นอีสานดีกว่าครับแล้วอีสานเนี่ยครับมันจะไปเป็นลาวได้ยังไงครับเพื่อนๆลาวน่ะมันคือคนที่มีเชื้อสายอีสานปะโถเป็นเชื้อสายของสยามเก่าครับเพื่อนๆมันคนละเรื่องกันอย่างคนอีสานเนี่ยเขามีเชื้อสายสยามเนี่ยเชื้อสายไทยเนี่ย 100% ครับเนี่ยทุกภาคอ่ะมีเชื้อสายไทย 100% หมดมีแต่ลาวเนี่ยจะมีประมาณ 30-25 ครับ คนที่มี100มีนะครับแต่มันน้อยมากครับมันเหลืออยู่ถึง 20% ของประเทศหรือเปล่าแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับถึงคนลาวจะมีเชื้อสายไทยนะครับแค่ 20 หรือ 30% ในสายเลือดเขานะครับเขาก็อยากเป็นคนไทยนั่นแหละครับเขาฝึกพูดภาษาไทยครับเขาอยากมาทำงานที่เมืองไทยครับเขารู้สึกว่ามันหรูมันหลาครับแหมไฮโซสยามเนี่ยไฮโซไทยเนี่ยการมาเป็นคนไทยเนี่ยมันอยากทำอะไรก็ได้ครับอยากกินอะไรก็ได้อยากเที่ยวอะไรก็ได้อยากพูดอะไรก็ได้อยากแสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้ครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดประเทศลาวนะครับถ้าเกิดคนลาวนะครับในประเทศนี้เขามาฟังเนี่ยแล้วเขาเกิดไปก่อการนะเขายกแผ่นดินลาวมาให้มารวมกับประเทศไทยอ่ะพวกคุณตายหมดอำนาจเลยนะครับเนี่ยควายโง่มากเลยนะครับแหมแอดมินอยากจะด่าแล้วด่าอีกนะครับทั้งโง่แล้วก็โง่อีก double โง่นะครับโง่เกินไปนะครับแหมเลวระยำตำบอลไม่พอยังมีความโง่อยู่ในสมองอีกนะครับแหมทุเรศครับ แล้วคุณจะสร้างทำไมสร้างความชิงชังทำไมครับ คุณก็กินอยู่สบายอยู่แล้วบนกองความลำบากของประชาชนคนลาวครับ คนลาวทำงานคุณก็รีดไถครับเนี่ยเขามาทำงานกันเอาเป็นเอาตายครับเขามาเจอนายจ้างไทยใจดีครับไปเจอนายจ้างจีนบางคนนะครับเขาด่าเช้าด่าเย็นครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้ก้มหน้าก้มตาด่าน้ำตาตกครับแหมแอดมินเคยเดินไปเจอครับไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใครว่าเป็นที่ไหนว่าเป็นตำแหน่งไหนครับแหมทุเรศจริงๆเลยแม่งทำอย่างกับคนลาวไม่ใช่พี่น้องมันไม่ใช่ลูกหลานมันนะครับแหมแล้วมาสร้างความจริงจังตัวเองก็เป็นรัฐบาลจะตายห่าอยู่แล้วเป็นยังไงก็เป็นได้นะครับเอาบอกมาแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาเนี่ยโอ้ฉลาดส่องใสฉลาดส่องใสทั้งนั้นนะครับเจริญไหมล่ะครับ เป็นหนี้ไหมล่ะครับ พระโททุกวันนี้ถนนเป็นยังไงล่ะครับถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ยแหมพยายามจะปิดบังเขาถ่ายก็มาให้ดูนะครับโอ้โหลำบากครับน้ำท่วมทีโอ้โหขอโทษทีนะครับพระเพอยังลำบากเลยครับคุณบริหารประเทศยังไงประเทศคุณร่ำรวยจะตายปะโทไม่ได้มีสมองเลยเอาอะไรมาในหัวนี่มีอะไรเนี่ยถามจริงๆเหอะถ้าไม่มีประเทศไทยอ่ะแล้วลูกหลานคุณอ่ะไอ้พวกที่มาทำงานไอ้คนลาวอ่ะมันจะเอาเงินที่ไหนส่งกลับไปให้พ่อให้แม่มันปลูกบ้านไปให้พวกคุณรีดไถพวกคุณก็จะได้ใช้หนี้จีนตอนที่เป็นโควิดจำได้ไหมล่ะจะเป็นจะตายเอาจะไม่มีเงินใช้หนี้เขาอ่ะปะโท น้ำตาจะไหลไม่อยากจะพูดนะครับผมไม่ได้พูดเองนะครับสื่อของลาวนะครับเป็นคนออกมารายงานนะครับประเทศไทยเขารับรู้ประเทศของคุณหมดแล้วครับเพราะคนลาวอ่ะมันข้ามมาเนี่ยมันกด YouTube มันก็จบแล้วครับปะโทพวกคุณปิดบังประชาชนไม่ได้หรอกครับและไอ้ค่าเงินกีบที่มันอ่อนอ่ะก็พวกคุณไม่ถือไงครับคุณถือเงินบาทกันไงครับคุณถือเงินบาทกันหมดอ่ะข้าราชการทั้งหมดอ่ะออกมาเนี่ยพวกคนรวยลาวเนี่ยถือเงินบาททั้งนั้นแหละครับแล้วคุณจะไปบีบให้ประชาชนก็ถือเงินกีบได้ยังไงครับที่ผมต้องด่าเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆพอมันถือเงินบาทกันเงินบาทมันแข็งครับเราเดือดร้อนครับเพื่อนๆเงินมันต้องหมุนครับไม่ใช่เงินเราไปเก็บไปดองไว้นะครับแหมไม่อยากจะด่านะครับแม่งถือกันหมดเลยครับทั้งกัมพูชาลาวเวียดนามนะครับถ้ามันไม่ถือมากมันก็ไม่แข็งเพื่อนๆมันไม่แข็งเราขายของดีครับเพื่อนๆเราส่งออกไปเมืองนอกนี่เราส่งสบายครับพอมันแข็งเราส่งออกยากครับเพื่อนๆแหมมันก็มีผลกระทบหมดแหละครับชาวนงชาวนาครับเพราะทุกอย่างมันก็ต้องแพงไปหมดนะครับเพราะเงินบาทมันสูงมันมีราคาแข็งครับเพราะผลกระทบของคำพูดเพียงไม่กี่คนในรัฐบาลของลาวนะครับเห็นไหมครับถ้าคุณไม่ปลดมันออกนะครับมันก็เป็นปัญหาครับคนลาวก็อยู่ยากทำงานลำบากเพราะคนไทยเกลียดคนลาวแล้วบอกเกลียดมากตอนนี้เกลียดไปเลยนะครับยิ่งคุณไปกล่าวหาว่าเขาเป็นโจรไปแย่งแผ่นดินคุณเนี่ยทุเรศครับเนี่ยเขาเกลียดคำนี้ที่สุดเลยนะครับคุณต้องออกมาขอโทษคนไทยนะครับบอกก่อนนะครับคุณอย่ามามั่วนะครับเป็นแค่ลาวตากผ้าอย่ามามั่วนะครับผมต้องดูถูกคุณว่าคุณมาดูถูกคนไทยผมไม่ชอบ คนไทยเขาไม่เคยไปกล่าวไปว่าคุณมีแต่เขาจะช่วยจะเหลือนะครับเนื่องจากคลิปมันยาวแล้วก็เพื่อนเดี๋ยวส่วนเรื่องเพลงต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับมีเพื่อนๆหลายคนก็รอฟังเพลงต้องขอโทษจริงๆนะครับคลิปมันยาวและแอดมินก็คือทำงานยากมากครับบางคนก็เอ้ยแอดมินทำไมคลิปมันน้อยออกมาเยอะคลิปมันทำยากเพื่อนๆ8 นาทีนี่ก็อัด1 ชั่วโมงแล้วครับแล้วเพื่อนๆคิดดูดิตอนนี้เพิ่มมา12 นาทีอัดไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับมันช้าครับ